สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย วันนี้พามาดูโคมไฟหัวเสาแบบโซล่าเซลล์ นะครับเพิ่งจัดมาในราคาหลักร้อย นะครับสองร้อยกว่าบาท ก็สามารถไปหาช็อปกันได้นะครับเพื่อ จะเอามา ดี ไอ วาย ประยุกต์นะครับตกแต่งหัวเสาที่บ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ผมสั่งมาสองหนึ่งคู่นะครับก็จะมีโคมไฟสองอันนั่นเองนะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นชุดนี้ นะครับ ชุดขั้วหลอดนะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะมีขั้วหลอดสำหรับเวลาเราต่อไฟบ้านได้ด้วย นะครับนี่ ใส่หลอด แอล อี ดี หลอดสั้นหลอดตะเกียบอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อไฟบ้านได้ด้วยนะครับ ก็จะมีชุดขาตัวนี้ให้ด้วยนะครับนี่ ก็ทำการประกอบแบบนี้ นะครับก็จะมีชุดน็อต ฝั่งนี้รัดเข้าไปตัวนี้ก็จะแน่น นะครับแล้วก็ทำการเจาะรูอันนี้มีรูอยู่แล้วนะครับก็จะเจาะรูด้วยชุดนี้ นะครับด้วยสว่านกระแทกสารเจาะปูนนะครับ ขั้นตอนน่าจะไม่ยากถ้าเพื่อนสมาชิกมีเครื่องมืออุปกรณ์ในเจาะในการเจาะปูนนะครับสว่านเจาะปูนก็สามารถเจาะได้ ดอกเล็กนะครับก็ทำการยึดสองตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปพาไปติดตั้งกัน นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ ถ้าเราไม่ได้ต่อชุดนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้ไฟแบบ พลังงานแสงอาทิตย์แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ มาดูชุดโคม ชุดโคมก็จะขนาดยี่สิบอันนี้ผมสั่งมาในขนาดยี่สิบคูณสามสิบนะครับก็คือความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเซน นะครับแล้วก็ความสูงสามสิบเดี๋ยวเรามาดูหลอดนี่นะครับด้านในมีสวิตช์ด้วย อันนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับเดี๋ยวถอด แป๊บหนึ่งมันจะมีเกลียว อ่ะได้แล้ว อ่าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ อันนี้ก็คือชุดหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะจะเป็นสวิตช์ on off นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด แผงโซลาร์เซลล์ทำการชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเมื่อตะวันตกดิน เมื่อตะวันตกดินนะครับความมืดมากระทบตรงนี้ นะครับก็จะทำให้ชุดหลอดสว่าง นะครับ แต่ถ้าเราต้องการความสว่างเพิ่มเติมนะครับถ้าหลอดนี้สว่างไม่มาก นะครับเราก็สามารถนี่ใช้หลอดตะเกียบหลอดกลมขนาดห้าวัตต์ต่อไฟบ้านได้เลย นะครับในกรณีที่เราอาจจะมีงานเลี้ยงเราก็เปิด ไฟจากตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ให้มันสว่างไปหรือว่าเราจะถอดโคมมาปิดก็ได้นะครับก็จะได้ในสองแบบเลย นะครับในในหนึ่งโคม นะครับโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าคืนนะครับก็จะมีเกลียว เนี่ยสามารถขันไปเลย อ่าเรียบร้อยนะครับขันให้แน่นอ่ะ โอเคนะครับก็ยังมีสวิตช์ด้านในนะฮะเปิดปิดได้ อันนี้ผม สั่งมาหนึ่งคู่ นะครับก็จะได้ชุดขา สองชุดนั่นเองแล้วก็จะมีชุดปุ๊กพวกนี้นะครับในราคา ต่ออันนะครับช่วง flash sale สองร้อยกว่าบาทนะครับแต่ราคาปกติอาจจะสามร้อยก็จะมีหลากหลายรุ่นไปชุดขาก็จะเป็นตั้งแต่สแตนเลสนะครับชุดโครเมียมหรือว่าแบบสีทอง ก็จะมีหลายๆรุ่นเข้าไปนะครับ อันนี้ พิเศษนิดหนึ่งคือเขาแถมขั้วนี้ให้ด้วยนะครับกรณีที่เราต้องการใช้ไฟบ้านก็สามารถมาต่อใช้ได้นะครับด้วยไฟสองเส้นนี้ นะครับผ่านสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะสะดวกเวลาเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็ ให้ชุดนี้ทำงานไปแต่ถ้าเรามีงานโรงงานเลี้ยงหรือว่าต้องการแสงสว่างเพิ่มเติมนะครับเราก็เปิดออนจากไฟบ้านเข้ามานะครับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งนะครับว่าจะติดตั้งอย่างไรดี นะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใน ช่วงท้ายกับขั้นตอนในการติดตั้ง ขออนุญาตเตรียมเครื่องมือแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสว่านสว่านนี้ก็จะเป็นสว่านเล็กนะครับ สำหรับ ขันน็อตลงไปหรือว่าจะใช้ไขควงก็ได้นะครับถ้าไม่มีสว่านสว่าน ไขควงแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสว่านกระแทก นะครับก็ใช้ดอกประมาณดอกประมาณนี้นะครับใกล้เคียงกันเราก็วัดดู นะครับว่าปุ๊กขนาดไหน นะครับนี่ เดี๋ยวไปเจาะกันนะครับเจาะทั้งหมดสี่ สี่รูนะครับเพราะว่าเราใช้สอง สองโคมนั่นเอง โอเคนะครับมาต่อกันอันนี้ก็ทำการมาร์คหัวเสา นะครับก่อนทำการเจาะนะครับก็จะมีรูสองจุดนะครับเนี่ยจุดที่หนึ่ง นะครับแล้วก็จุดที่สองฝั่งนี้ นะครับก็ทำการมาร์คเรียบร้อยนะครับนี่จุดที่หนึ่งอาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวค่อย เจาะก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปทำการเจาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเจาะแป๊บนึง ต่อด้วยจุดที่สองนะครับ โอเคนะครับลึกพอประมาณนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงสว่านออกก่อนนะครับ โอเคนะครับมาต่อกันก็ใส่ปุ๊กลงไป นะครับจากนั้นก็เคาะลงไป โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราสวมนี้ไปนะครับเราก็ใส่น็อตลงไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราขันน็อตลงไป ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เอาให้แน่นเลย ระวังแตกด้วยนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับเอาชุดโคม นะครับหัวนี้มาประกอบเข้าตัวนี้ โอเคนะครับเมื่อติดตั้งขาล็อกเสร็จแล้วนะครับก็เอาชุด หัวเสาตัวนี้มาสวมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไป ให้แน่นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการขยับเขยื้อนนะครับ เรียบร้อย นะครับก็จะแน่นแล้ว แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบความสูงตัวนี้นะครับก็สามารถตัดลงมาได้นะครับตัดได้เช่นกันนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราเอาชุดโคมมาสวม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับมือเดียวเดี๋ยวตกแตก โอเคนะครับพอเราใส่มาแล้วนะครับก็จะมีชุดล็อกตรงนี้เราหันหันดู นะครับ แล้วก็หมุนล็อกไปเลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปติดอีกเสาหนึ่ง ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาได้สวัสดีครับ